แห่ซื้อถล่มทลายทุเรียนหมอนทอง 1 บาทที่เชียงใหม่คิวยาวเหยียดบ่ถึงชั่วโมงเกลี้ยงแผงครับ มหกรรมทุเรียนราคาถูกเจ้าของสวนจ่าเพชรจังหวัดจันทบุรี ยกทุเรียนตึงสวนมาไว้ที่บริเวณลานจอดรถ ห้างค้าปลีกบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าสาขา 2 เชียงใหม่ ย่านถนนซูเปอร์ไฮเวย์ตำบลหนองปลาครั่งในตัวเมืองเชียงใหม่ เปิดขายตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับ เจ้าของสวนทุเรียนจ่าเพชรบอกว่ามีโปรโมชั่นแรงช่วงเวลา 17 นาฬิกาเนี่ยขายพูเล็กราคาแพ็คละ 1 บาท 5 บาท และแพ็คละ 10 บาท โดยแต่ละวันเตรียมไว้ขายจำนวน 1,000 แพ็คให้ซื้อได้นะฮะบ่จำกัดคนละ 2 แพ็คเพื่อได้กินกันทั่วถึงครับ ลูกค้าที่มาต่อแถววันแรกวันที่ 5 มิถุนายน มีถึงวัยทำงานกลุ่มวัยรุ่นผู้สูงอายุปากันยืนต่อแถว ก็จะมีพนักงานมาแจกบัตรคิว ซึ่งทางร้านก็จะมีนาทีทองที่เปิดฮับคิวเวลา 16:45 นาทีปิดขายในเวลา 17 นาฬิกาครับเย่ฮือประชาชนแห่แหนกันปามาเข้าคิวตั้งแต่ก่อนเวลา โดยมายืนรอตั้งแต่ 4 โมงเย็นก็มีครับ จนแถวยาวเป็นหางว่าวยืนอ้อมออกไปด้านนอกลานจอดรถ อย่างลูกค้าที่ได้คิวแรกเนี่ยมาก่อนประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อมายืนรอคิวก่อน จากนั้นก็จะยังมีหมอนทองราคาถูกที่บ่ต้องรอคิว ซื้อได้ปกติตั้งแต่ 10 โมง มาขายกิโลกรัมละ 99 บาท ส่วนทุเรียนก้านยาวราคากิโลกรัมละ 129 บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าท้องตลาดมากกว่า 50% หรือหากพลาดโอกาสนาทีทองเนี่ยไว้รอวันถัดไปพูละ 1 บาท 5 บาท 10 บาท มีทุกช่วงเวลา 17 นาฬิกาเตาอันครับ มีไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้เลยครับ